เอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดบอกแล้วบอกหลายเที่ยแล้วว่าอย่าเฮ็ดให้ไปนอน
เอาวางสันติ
ไปนอนอย่ามาเฮ็ดมันเมื่อยมันสิดำเลยลูกไปไปเดี๋ยวไอ้เฮ็ดเอง
เออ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  ก็ดีแท้
โอ้ ไอ้ก็บอกหลายเที่ยแล้วว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันไปนอนไปนอนมันสิดำเห็นบ่ไอ้เฮ็ดเองเดี๋ยวไอ้เฮ็ดเอง
โอ้วางสันติ
ไปไปไป
อุ้ยก็ดีแท้ขอบคุณเด้อ
ไปไป ไปไปโอ้ย ยามคนเฮ็ดเวียกเนี่ย มาหลับมานอนอย่างนี้ ไปเฮ็ดเวียกเนี่ย เนี่ยบักจกอะ
ยังอ่ะเอ้าเจ้าก็บอกให้ข่อยมานอนอยู่หั่น
บอกตอนไหนตัวเนี่ยไปเฮ็ดเวียก
โอ้โอ้แม่งเอ้ยกูฟันติมา กูฟันติ กูฟันติ
ไปนี่ ด้วยนะ ไอ้พาไปเที่ยวเด้อ
ไปใส่
ไปเที่ยวแล้วเนาะ มามาขี่รถโอ้ย
ไปใส่ เห็นอย่างอีกคือดูคือมันแท้
สอมไฟล่ะพอดีพอดีพอดีเอาคอนมาให้เนี่ย
โอ้ใส่อีกแล้วว่าจะมากกับใส่รถใส่อีกให้เลย
คอนมาคอนมา คอนมา
โอ้ยโอ้ยลบลบเอ้า
เอา ลบลบไอ้จะไปกวนไอ้ไปหดสวนนั่นน่ะรู้รู้รู้
โอ้ย
ผาดแดงเดียวะ
เอาค้อนมาให้หน่อย เอาเลื่อยมาให้หน่อย โอ้ยเอาท่อไปสูบน้ำกันนะ อุ๊ยยังวะ ยังอยู่ในท่อ โอ้โห โอ้ยมันติดมันติดมันติดไฟนี่ไฟนี่ไฟนี่มันติด
ฮะติดติด
มันติดมันติด
มาจะช่วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยออกแล้ว
ออกไปเท่
ว้าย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 
ฮะเอามาแล้วมาแล้ว กุหลาบป่า เอา
เนี่ย
โอ้ยคนนั้นตึกแหไหม
อุ้ย อุ้ย ยังกับว่าเสกๆแล้วหอมยังเล่า ขอได้ดิ
ไอ้หอมเนี่ยก็บ่ได้
ว้าย หาตังโดนไม่แค่ไม่อยู่นี่ จะเป็กกันนะ